สวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับเอารอก shimano ตัว
你什么时候
mig z เบอร์พันแต่จริงๆแล้วเท่าขนาดกับ BG ผมวัดดูแล้วก็ประมาณ BG ตัวนี้มันเทียบประมาณ BG 30นะครับเทียบดูแล้วขนาด spool เขาเท่ากับ BG 30นะครับ
我今天也来。
นี่ครับ ข้างในเป็นแกนอย่างนี้ครับ ผมเอา เดี๋ยวเอา ขนาดมาวัดกันนี่ครับผมวัดให้ดู spool มัน ผมวงไว้นะครับขนาด BG นี่ครับประมาณก็
直到你愿意靠
มันจะเท่ากับตัว BG 30 นะครับนี่
我面对还有他们是有的话可以沟通，
วางลงไป ครับ
我的心是有
เท่ากับ BG 30นะครับ
不会太
ลักษณะเบรกก็จะเป็น
太
แผ่นจานดิสนะครับจานดิสเบรก ตัวเนี้ย จานดิสเบรกเขาเนี่ย เขาน่าจะ นั่น เสริมมาแปะกาวมานะครับมันน่าจะ มีรอยร้าวหรือยังไงนะครับแต่ก็ไม่มี ผมลองเบรกอัดแน่นดูแล้วก็ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับมันสามารถเบรกได้ตัวนี้รับประกันนะครับรับประกันให้ว่าใช้งานได้ นี่ครับ ผมประกอบกลับให้ดู จานเป็นอย่างนี้นะ
我明白，
คลิกเสียงก็ประมาณนี้
我可以接受这种，但我到
จานเนี่ยเขาคงจะใส่ผิดด้านมาครับมันเลยร้าวมา ใส่เนี่ยมันจะต้องเอาทางที่มีบ่าเนี่ยลงไปนะครับเนี่ย ผมจะให้มีบ่าลงไปรับกับสปูน นี่ครับเดี๋ยวผมจะเบรกให้ดูครับ นี่มันเบรกใช้ได้นะครับผมอัดเข้าไปแน่นนะถ้ามันแตกมันแตกนะครับ
坐，
ขอนะที่รับได้นะครับ
我跟你聊聊
เอาไปใช้งานผมรับประกันให้รับประกันฝาเบรกให้ไม่แตกนะครับ
我关于云舒最近的事件，
นี่ครับ
我觉得可以观望观望。
นี่ผมอัดแบบ
嗯，我希望你说这
แน่นนะครับนี่
不是一时一时的
อยู่นะครับนี่ฝาเบรกยังไม่เป็นไรนะครับ
如果他我拎得起，
นี่ครับ
我有自己的考虑。
ยังปกตินะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่
两个人刚结束，
อยู่ปกติเลย
应该从实质性的，我要写些什么呢？情绪化和感受型的文字不是我们杂志社的风格。我们要依据事实做出客观的评价
นี่ครับ
和观点的表达。
เบรกหนักครับตัวนี้
只要你自由的演示，
ประมาณ BG 30
当然我没有
มาดูเปิดหน้ารอกกัน
因为我也已经用过这个。
นี่ครับหน้ารอกเด้งๆนะครับ
我觉得感情和事业是可以和平共处的，甚至双赢。
ครับหมุน ลื่นๆครับตัวนี้ รอบเร็วน่าจะรอบเร็วด้วยแหละ ครับ ก็ยังถือว่าลื่นๆอยู่นะครับ ยังมีความนุ่ม แต่ก็ยังไม่เนียนมือเท่าไหร่ ถือว่าเอาไปใช้งานครับ ครับ เพราะนั้นนะที่รับได้ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้สูงอะไรครับผม จัดไปครับ1ตัวกับ shimano แขนเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับแขนพับได้ครับนี่ แขนพับได้ เดี๋ยวนี่ครับ แขนพับได้ น็อตก็ยังหมุนๆนะครับนี่ สภาพก็จะมีริ้วรอยของการ ใช้งานของสีครับสีหลุดร่อนเป็นธรรมดาถ้านะทำสีเป็นก็สวยเลย เพราะว่าสปูลตัวนี้ มีแค่ตรงนี้เองครับนี่ มีนิดหน่อย ด้านบนใสสะอาด ครับ ครับผมประมาณนี้ครับ ก็ ช่วงปีใหม่ก็ลดราคาค่าส่งกันไปครับ เอาใจแฟนมิตรรักแฟนเพลงครับค่าส่งก็จะ ผมก็จะออกให้บ้าง ครับผมฝากไว้ครับ กับตัวชิมาโน่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งไว้ให้ดูด้วยครับ